แหม่ม วิชุดาเล่าชีวิตอยู่กินกับสามีมานานกว่า 10 ปี ไม่คิดแต่งงานมีทายาทเป็นนักแสดงมากฝีมือที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานคนหนึ่งสำหรับแหม่ม วิชุดา พิมพ์ดั้มและที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยเรื่องราวสุดช้ำผ่านทางรายการว่าเธอโดนปิดบังมาตลอดเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริงจนมาทราบความจริงเมื่อตอนอายุ 17 ปีเพราะไปออกรายการทีวีหนึ่งโดยปัจจุบันเธออายุ 43 ปีเธอบอกว่าถ้ายังมีวิธีที่ตามหาได้เธอก็อยากตามหาแต่จะไม่ออกตัวเพราะกลัวที่จะโดนหลอกแบบที่ผ่านมาแม่เปิดใจว่าโดนปิดบังเรื่องนี้มาตลอดเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริงโดยมารู้เรื่องราวตอนอายุ 17 ปีไปรู้พร้อมกับคนอื่นเพราะไปออกรายการทีวีคนถามพ่อแม่เราเป็นลูกจริงไหมตอบให้ลูกชื่นใจตอนเด็กลูกชอบโดนคนบอกว่าถูกเก็บมาแล้วแม่กลัวออกทีวีพูดไม่จริงแล้วจะผิดกฎหมายแม่เป็นคนต่างจังหวัดคิดว่าพูดออกทีวีไม่ได้แม่ที่เลี้ยงเรามาเลยบอกว่าไม่ใช่ลูกจริงๆหรอกพ่อเป็นพ่อจริงๆแต่แม่ไม่ใช่อันนี้ก็ยังพูดไม่หมดนะเพราะเขาอยากเซฟว่าก็ยังมีสักคนแต่สุดท้ายก็มารู้ว่าจริงๆไม่ใช่เราก็ร้องไห้ใหญ่เลยตกใจแม่ก็ร้องไห้หนักเราคิดว่าไม่ใช่พ่อแม่ก็บอกได้เพราะเราก็ดูแลเขาต่อให้ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆเราก็ไม่ทิ้งเขาแม่ไม่พูดส่วนพ่อพูดไม่ได้มา 9-10 ปีทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครบอกเลยว่าใครเป็นพ่อแม่เราแหม่มเผยอีกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สนิทแต่เขาอยากสนิทกับเรามาบอกเราว่าฝรั่งคนนี้เป็นพ่อเราแน่ๆเพื่อให้เราโทรหาเขาไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยๆสุดท้ายก็ไม่ใช่เอาเงินจากเราก็บ่อยมีคนติดต่อมาว่าเป็นพ่อแม่ช่วยมาดูแลหน่อยแต่พอไปดูแล้วก็ไม่ใช่นอกจากนี้แหม่มยังเผยอีกว่าตอนนี้ยังเป็นเรื่องที่คาใจอยู่ว่าเราเป็นลูกใครทำไมพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาจริงๆถึงไม่ยอมบอกความจริงต่อให้แม่จะเป็นใครตนก็ไม่เป็นอะไรแต่ขอแค่ให้บอกความจริงเพราะตอนนี้พ่อแม่ที่เลี้ยงเราอยู่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเราแหม่มเผยต่อว่าทุกวันนี้แม่ก็ไม่บอกเราก็รู้แหละว่าเขาก็รักเราพอเขาไม่อยู่แล้วเขามาบอกเรื่องสมบัติที่ดินเพราะเขามีมรดกอยู่เขาคงไม่อยากให้ไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงให้รับมรดกเขาไปนักแสดงสาวเผยว่าตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงตั้งแต่อายุ 17 จนถึงตอนนี้ 43 แล้วตอนนี้ถ้ายังมีช่องทางให้ตามหาก็ตามที่ผ่านมาเราเจอแต่คนไม่บอกเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราอยากรู้มากเขาจะมาในรูปแบบที่ปิดบังมีบางคนส่งเข้ามาทาง Facebook มาเป็นตุเป็นตะแม้เรารู้ว่าไม่ใช่ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ